สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันกับลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับ มื้อนี้ลูกชายหล่ามาบ้านสวนครับ มาเบิ่งบรรยากาศดวงอาทิตย์ตกดินครับ อยู่เขื่อนสิรินธรเนาะครับ ก็มาเบิ่งเพิ่นส่อนกุ้งนำครับ เอาไว้กินแลง เอาไปก้อยแซ่บๆ จ้ำข้าวเหนียวจักบาทเนาะครับ ตอนนี้ลูกชายหล่าก็ย่างอยู่ในน้ำครับ ในน้ำเขื่อน ดวงตะเว็นก็แยงตาครับ เหลื่อมตา บรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง ผู้ใดได้มาก็แวะมาเที่ยวได้ครับ อยู่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นแม่น้ำเขื่อนครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง สุดยอดบ่ คันถ่ายทางนี้มันจะย้อนแสงแน่เนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นส่อนกุ้งครับ มีแต่ขี้ตม <laughs> มันสิมีกุ้งบ่บุนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นส่อนกุ้ง นี่แหละครับพี่น้อง สไตล์วิถีอีสานบ้านๆ ของเฮา มีกุ้งกินกุ้ง มีหนูกินหนู มีไก่กินไก่ บ่มีก็บ่กิน
บ่มีก็บ่กิน
<laughs> นั่นตั๊ว สิว่าจั่งใดซั่นนะ คันบ่มีสิไปกินอีหยังล่ะ
บ่มีก็ต้องหา
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลูกชายหล่าอีสาน Channel นำเด้อครับ ผู้ใดเข้ามารับชม ก็เป็นช่องสร้างมานานแล้วครับผม แต่ว่าก็บ่ทันผ่านจักเทื่อเนาะครับ ก็มาขอกำลังใจจากพี่น้องนี่แหละครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เป็นไงครับ งามบ่ครับ สวยงาม กับบรรยากาศการส่อนกุ้ง เป็นไงครับ โอ้ เต้นโด่งๆ เด้งๆ เลย นี่แหล้วมันก้อยแซ่บสุดยอดเลยนี่ กุ้งฝอย
กินเบิดบ่
ว้าย อย่าว่าเลยครับ คันมันแซ่บถ้วยก็บ่ยั้งเด้
กินไม่เบิดสักนิด ใส่หอมได้
คันมันแซ่บนี่ถ้วยก็บ่ยั้งเด้ ก้อยใส่บักกอกนี่ มีบักกอกบ่ล่ะครับ
บ่มี
แน่
มีแต่บักหงีก
<laughs> มีแต่บักหงีก บักกอกบ่มี
บักหงีกบ่มี มีแต่บักกอกบ่มี แต่บักหงีก
ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านสวนของลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับ บรรยากาศดีบ่ครับพี่น้อง บรรยากาศดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน เอาบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาให้เป็นกำลังใจให้กับลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับ แล้วก็ขอบคุณไปกับพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่เขามารับชมในคลิปนี้ครับ ที่ลูกชายได้เฮ็ดออกไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลูกชายหล่าอีสาน Channel ต่อไปแหน่เด้อครับ ครับผม มื้อนี้ลูกชายก็เอาคลิปมาชมบรรยากาศครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮา มาเบิ่งการส่อนกุ้งฝอย ส่อนเอาไปก้อยกินแลงครับ กับบรรยากาศอยู่เขื่อนสิรินธรเฮาครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมครับ แล้วก็ผู้เข้ามาใหม่หรือผู้เก่า ลูกชายหล่าก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยครับ เฮ็ดไปเรื่อยเปื่อย แล้วแต่อารมณ์คือกันครับ แล้วแต่ความบ้าสิขึ้นนะครับ บางเทื่อวันพระก็ป่วงอยู่เบิดมื้อครับ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้ลูกชายหล่าอีสาน Channel ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละครับผม เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ ตอนนี้มือก็ถือกล้องอยู่ข้างหนึ่งครับ คันอันนี้มันก็บ่ได้เนาะครับ คันสิวางกล้องมันก็บ่ได้ เดี๋ยวกล้องก็ตกน้ำ <laughs> ก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม กับบรรยากาศดวงอาทิตย์ตกดินเนาะครับ ครับผม สวัสดีครับ ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วครับ แล้วกำลังสิมืดแล้วครับบัดนี้ ก็สิไปหาแสงไฟเท่านั้นตั่วบัดนี้ครับ